คุณ คุณรอฉันด้วย คุณ
มีอะไร
ฉันเป็นห่วงฟ้า กลัวว่าถ้าฟ้าจะชะนีขาจิกอย่างเงี้ยหมอขวัญร่างฟ้าจะพุน
แล้วคุณบอกผมทำไม
ถ้าฉันโทรไปหาคุณช่วยรับสายฉันด้วยนะ เผื่อฉันจะถามถึงฟ้า หรือไม่อ่ะคุณโทรกลับมาหาฉันก็ได้ มีเบอร์ฉันแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้เมมนะสิ เดี๋ยวฉันยิงใหม่นะ ลงท้ายด้วยสองหนึ่งเก้าห้านะ
ผมไม่มีเวลาว่างมาโทรหาใคร
แหม แค่นาทีสองนาทีเนี่ยบอสคุณคงไม่ไล่คุณออกหรอก ถ้าคุณช่วยฉัน ฉันสัญญาว่าฉันจะพาคุณไปหาน้องๆอีก โอเค อย่าลืมนะสองหนึ่งเก้าห้า
ต่อหน้าเขาก็ทำเป็นเข้ม ลับหลังเขาก็แอบ save เบอร์เขาไว้ ปากไม่ตรงกับใจนี่นาพี่
ทุกอย่างโอเค คุณฟ้าใสกลับไปแล้ว แค่นี้นะ สวัสดี ยิงคนยังไม่ใจเต้นเท่านี้เลย
ได้หลักฐานแล้วใช่ปะ